สวัสดีครับ ผม Danger Close วันนี้ผมอยู่กับเกม Dirt 3 ครับ Dirt 3 เป็นเกมแนวแรลลี่ที่ นับได้ว่าเป็นเกมแรกๆที่ผมพยายาม ฝึกซ้อมแล้วก็เล่นมันได้อย่าง ดุเดือดพอสมควรนะครับ <laughs> ซ้อมมาเยอะ แล้วก็ฝีมือก็ยังไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่นะฮะ ในคลิปนี้ผมจะมาสาธิต เทคนิคต่างๆที่จะเอาไว้ใช้ในการเล่น gymkhana นะครับ ซึ่ง gymkhana ที่ผมพูดถึงนี้ก็เป็นกีฬามอเตอร์สปอร์ตอย่างนึงคือกีฬาขับรถนะ <laughs> ที่เน้นการขับโดยแสดงทักษะของผู้ขับต่างๆนะครับ อย่างเช่นการหมุน 180 องศา หมุน 360 องศา ทำ donut spin เป็นเกลียว ชนป้ายหรือแม้แต่การกระโดดให้ได้ระยะทางไกลนะครับ ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะถูกนำมา ใช้ในการแข่ง gymkhana นะครับ Dirt 3 เป็นเกมจากค่าย Codemasters ซึ่ง ค่าย Codemasters เนี่ยทำเกมแนวขับรถออกมาแต่ละเกมเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เด่นของเขาก็คือรถจะมีความไวของหน้ารถที่ไวผิดปกตินะฮะก็สามารถจะแหกโค้งหลุดโค้งได้ง่ายๆนะฮะก็ทุกท่านก็จะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในการขับรถนะครับ คันเร่งสำคัญน้อยกว่าเบรก ขอย้ำนะครับ เบรกเนี่ย สำคัญมากที่สุด สวัสดีครับ แนะนำตัวอีกครั้งครับ ผม Danger Close และทุกท่าน วันนี้อยู่ในรายการ แหกโค้ง เอาละครับ ทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ เกมนี้เรามีระบบ flashback ครับ ที่เราสามารถย้อนเวลากลับไป เพื่อแก้ไขเรื่องที่ว่าเราเฟลได้ครับ เอาละครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเอารถลงไปเล่นในสนามนะครับ มาดูกับการ setting รถก่อนครับ ในส่วนนี้ จะสามารถ ปรับแต่งรถได้หลายส่วนนะฮะ ส่วนที่สำคัญเกี่ยวกับการเอามาเล่น gymkhana นะครับ ที่ผมให้ความสนใจเป็นพิเศษคือ1นะฮะ ตามผมไปเลย gear ratio ครับ ส่วนนี้ก็คืออัตราของเกียร์ ถ้าเราปรับไปทางซ้ายมือ ไปด้าน short นะครับ เกียร์ของคุณจะขึ้นไว แต่ ความเร็วที่ได้จะน้อยหน่อย นะครับ ซึ่งอาจจะไม่เหมาะนะเพราะว่าในรอบของแกเกียร์เนี่ย ที่เลือกมาเนี่ย เวลาคุณกำลัง drift อยู่ รอบของคุณอาจจะตกมากเกินไปทำให้คุณไม่สามารถ drift ต่อไปได้นะ หรือถ้าเกิด ยาวมากเกินไปเป็นด้าน long ก็จะมีผลทำให้รถของคุณเนี่ย รอบอยู่สูงจริง แต่การที่ว่าจะทำให้รถคุณ drift ค้างอยู่อย่างนั้นได้เนี่ย มันก็ค่อนข้างจะยาก โอกาสเกิดจะน้อยนะครับ ส่วนที่2นะฮะ downforce มีผลกับการกระโดดไกลนะฮะ ถ้าเราปรับ downforce มากๆเวลาที่เรา drift รถของเราเนี่ย ความเร็วจะลดลงอย่างรวดเร็ว นะครับ เมื่อวิ่งมาอย่างเร็วสูงเนี่ย downforce เยอะๆเมื่อ drift ความเร็วจะลดลงอย่างมากนะครับ แต่ถ้าปรับเป็น low drift มาก แต่ความเร็วก็จะตกน้อยหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเกี่ยวกับการกระโดดเนี่ย ถ้า downforce เนี่ยมีค่าเยอะมาก มันก็จะ กระโดดได้เตี้ยนะครับ เพราะว่าเลียดไปกับพื้นมากนะครับ suspension ส่วนนี้เป็นส่วนของโช้คนะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอ่อนนุ่มไปนะรถก็จะกระโดดเด้งเป็น <laughs> ฟองน้ำหรือเป็น <laughs> สปริงกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็อาจจะไม่เหมาะนะฮะ ขอเป็นกลางๆไว้ดีกว่า Ride height อันนี้คือความสูงของรถจากพื้นนะฮะ ถ้าปรับเตี้ยมาก รถก็โหลดเตี้ย นะครับ ปรับสูง รถก็อยู่สูงครับ นะครับ ส่วนมากถ้าเป็นผมปรับนะ ผมชอบ downforce เยอะนิดนึงนะฮะ ride height เยอะนิดนึง นะครับ differential อันนี้เรื่องระบบเกียร์นะครับ ถ้าเราปรับมันเป็นด้าน strong เนี่ย ล้อค่อนข้างจะฟรี นะฮะ เพราะว่า ล้อเนี่ยจะบดกับพื้นถนน อย่างเยอะมากเลย แล้วล้อมันก็จะฟรีอยู่กับที่ทำให้รถเนี่ยเกิดการสะบัดได้รุนแรงนะฮะ บางคนไม่ชอบก็ อาจจะแต้มแบบนี้ไม่ได้นะฮะ ส่วนถ้าปรับเป็น loose รถก็จะล้อเนี่ยจะบดกับพื้นถนนได้น้อยหน่อย แต่ว่า ก็จะทำให้เวลาคุณ drift เนี่ย คุณจะลากการ drift ได้ยาวๆนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ส่วนของผมเนี่ยผมชอบ strong นิดนึงนะฮะ Brake bias นะครับ ก็เรื่องเบรก เวลาคุณเบรกเนี่ย รถที่ใช้ในการแข่ง gymkhana หรือรถแรลลี่ส่วนใหญ่เนี่ย เป็นรถที่ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เบรกที่ ลงไปบนล้อแต่ละล้อเนี่ยก็คือเราสามารถปรับได้ว่าจะให้ลงที่ล้อหน้าหรือล้อหลัง ถ้าให้เบรกมาลงที่ล้อหลังมากๆนะครับ รถเนี่ยการโค้งเนี่ยก็จะโค้งแบบที่เรียกว่าundersteer นะครับ ก็คือโค้งแล้วหน้ารถเนี่ยไม่หักเข้าไปในหัวโค้งในตัว ส่วนโค้งนะฮะ แต่ถ้าเกิดปรับมาด้าน front เนี่ย จะเกิดอาการที่เรียกว่า oversteer ก็คือหน้าเนี่ยจะปักเข้าไปในโค้งแล้วท้ายก็ปัดนะฮะจะคล้ายๆกับการ drift ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบปรับไปเป็นลักษณะ front มากที่สุดนะฮะ โอเคครับ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ ทุกคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อผมนะฮะ การเล่นเกมนี้ เราก็ต้องผ่านการทดลอง แล้วก็พยายามศึกษาแนวทางการเล่นที่ตัวเองชอบ ดีที่สุดครับ มาถึงเทคนิคแรกนะครับ อันนี้คือการ drift นะครับ drift ในเกมนี้สามารถทำได้โดย 2 วิธี คือวิธีแรก ผ่อนคันเร่ง แล้วกดคันเร่งลงไป แล้วก็ หักพวงมาลัยเลี้ยว ระหว่างที่มีการ drift เนี่ย ก็กดคันเร่งค้างไว้พร้อมกับพยายาม ปรับหน้ารถโดยการควบคุมด้านซ้ายด้านขวาค่อยๆกดประคองรถให้อยู่ในแนวที่ว่าจะให้ไถไปนะครับ และวิธีที่ 2 ก็คือใช้เบรกมือ นะครับ วิธีแรกเนี่ย การปล่อยคันเร่ง จะดีสำหรับ รถที่ตั้งค่า differential เป็น strong นะครับ แต่ถ้าเป็น loose เนี่ยอาจจะทำแบบนี้ได้ไม่ค่อยดีนัก แต่ก็ทำได้เหมือนกัน ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือการเริ่ม drift จากการใช้เบรกมือนะครับ ดูอย่างตรงนี้นะครับ อันนี้ผมพลาดนะฮะ นี่ครับ อันนี้ผมเริ่มจากความเร็วต่ำนะครับ เนี่ยครับ ผมกดแบกมือลงไปแล้วผมก็ เริ่มเร่งออกไปนะ ก็จะเริ่ม drift ต่อได้ ครับ การทำ donut ครับ การทำ donut การทำ donut เริ่มจากการกดเบรกมือ แล้วก็เร่งแล้วก็พยายามปรับล้อนะฮะให้ อยู่ในลักษณะหมุนเป็นวงกลมรอบวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับ ให้ครบหนึ่งรอบนะจริงๆอาจไม่ครบหนึ่งรอบก็ได้นะ ดูแค่สามเหลี่ยมที่อยู่บนบริเวณด้านบนสีเขียวๆเนี่ย ปรากฏครบขึ้น3อันก็ถือว่าได้ครบ 10,000 แต้มนะฮะ การทำโดนัท การเข้าโค้งทำโดนัทเนี่ย ก็จะใช้มุมที่ เข้าแตกต่างกันตามลักษณะของวัตถุที่เราจะต้องหมุนรอบวงนะฮะ และแน่นอนว่าการชนเนี่ยทำให้แต้มเราหายไปทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าชนเป็นดีที่สุดนะครับ แล้วก็ปัญหาอย่างสำหรับรถที่เป็นปรับ differential มาเป็นสตองนะฮะก็คือรถเนี่ยจะสะบัดออกนอกวงที่ทำโดนัทได้นะเพราะฉะนั้น สามารถกดเบรกมือเพื่อช่วยลดความเร็วให้รถเนี่ยหมุนอยู่ในวงโคจรได้นะครับ มาดูเทคนิคที่3นะครับคือการสปินนะฮะการสปินคือการเข้าโค้งจริงๆก็ไม่ใช่เข้าโค้งนะคือหมุนอยู่กับที่นะครับเริ่มด้วยการทำยังไงก็ได้ให้รถเนี่ยมีความเร็วต่ำที่สุดกดเบรกมือ1ครั้ง เร่งแล้วหันไป กดทิศทางด้านใดด้านหนึ่งให้รถหมุนอยู่กับที่นะครับ เบรกมือก่อนกดทิศทางเร่งค้างไว้นะฮะแล้วกดทิศทางค้างไว้นะฮะ คุณสามารถหมุนได้เท่าไหร่กี่รอบก็ได้นะฮะแต่ การให้คะแนนเนี่ยจะให้คะแนนเฉพาะ ช่วงที่อยู่ในกรอบสีม่วงนะฮะหรืออยู่ในวงของเสาสีม่วงสีเสาเนี่ยแหละครับ ข้อสำคัญอย่างของการทำสปินเนี่ย ก็คือรถที่ปรับ differential strong ก็จะมีปัญหาเช่นว่า เมื่อหมุนเนี่ย รถก็จะปั่น หลุดออกจากวงง่ายนะฮะเพราะนั้นรถที่ปรับเป็น differential strong เนี่ยอาจจะมีข้อเสียในตรงนี้
Well, don't you look focused? I like that.
เอาละครับ ก็ ในส่วนของเทคนิค ผมเองผมก็แนะนำอะไรไม่ได้มากนะเพราะผมเองก็ยังไม่ใช่ผู้ชำนาญนะครับ มาดูในโหมดของการเล่นนะฮะก็ อันนี้เป็นโหมดที่ ผมคิดว่าน่าจะเล่นง่ายที่สุดละในโหมดของ Gymkhana นะฮะอันนี้คือ speedrun Speedrun ก็คือการ วิ่งเข้าตาม ช่องประตูตรงนี้แหละฮะช่องประตูที่เป็นเสาสีแดงสองเสาพวกนี้แหละครับ แล้วก็ผ่านให้ได้ตามในเวลาที่กำหนดนะครับยิ่งทำเวลาได้ดีคุณก็จะได้ค่า reputation ก็คือ ค่าความนิยมของตัวคุณในเกมเนี่ยเยอะมากขึ้นนะฮะ ให้ดูเพลินๆนะครับ อันนี้ผมก็ซ้อมหลายรอบนะฮะกว่าจะได้ขนาดนี้นะฮะ นั้นอย่าแปลกใจนะฮะก็คือเล่นเกมนี้นะฮะไม่ต้องคิดมากฮะเล่นไปเรื่อยๆ ซ้อมจนกว่าจะเป็น นะครับแล้วพอคุณเล่นเป็นแล้วคุณก็จะมีความสุขกับการเล่นเกมนี้นะ <laughs> มาถึงในประเภทที่2นะครับ ประเภทนี้คือ Drift Showcase Drift Showcase เป็นการ Drift เพื่อเก็บแต้มนะฮะทำคะแนนให้ถึงเป้าหมายที่กำหนดแล้วก็จะได้เหรียญตามที่ เกมกำหนดไว้นะฮะ ถามว่า drift ยังไงให้ได้แต้มเยอะๆก็ลากให้ ค่า torque ติดอยู่กับ ท้ายเกจสีแดงๆละให้นานๆนะฮะให้เกียร์เนี่ยอยู่ในลักษณะที่แทบเหมือนกำลังจะเปลี่ยนเกียร์อยู่ตลอดเวลา ก็คือเปลี่ยนกำลังเปลี่ยนขึ้นนะไม่ใช่เปลี่ยนลงเปลี่ยนขึ้น แต่มันไม่สามารถเปลี่ยนได้เพราะว่า มันไม่มีจังหวะให้เปลี่ยน ก็บังคับให้รถมันอยู่ในสภาวะนั้นนานๆนะมันก็จะ ทำให้มีแต้มนะแล้วก็ drift ออกมาเนี่ย drift สวยๆก็ควันยาวๆนะตามที่เห็นไหมครับ <laughs> แล้วก็ ไม่ต้องห่วงสวยมากนะฮะถ้าห่วงสวยห่วงหล่อนะฮะก็บางทีอาจจะ เก็บแต้มไม่ค่อยได้บ้างอะไรบ้างนะแต่คือถ้าคุณโปรจริงๆอ่ะคุณก็คงทำได้ละอ่ะ อันนี้ ผมก็ ขับมั่วๆสวยๆไปนะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้นะฟุกๆได้เพตินัมผมก็งงเหมือนกัน <laughs> โอเคครับ จาก2โหมดที่ผ่านมานะ Speed Run และก็ Drift Showcase นะก็ไม่ใช่โหมดที่ยากหนักหนาอะไรนะฮะอันนี้ยากของจริงมาแล้วฮะ Gymkhana Spin นะครับเป็นการทำเทคนิคต่างๆนะฮะที่เขากำหนดไว้นะฮะห้ามลัดขั้นตอนนะฮะ ทำภายในเวลาที่กำหนดนะฮะยิ่งทำได้เร็วนะฮะก็จะยิ่งได้เหรียญที่ดีนะฮะ ซึ่ง คุณไม่จำเป็นจะต้องทำทุกเทคนิคให้ perfect นะฮะก็คือแค่ทำพอผ่านก็ได้แล้วนะฮะไม่ต้องคิดมาก แต่อย่างเช่นโดนัทอันนี้นี่ยังไงก็ต้องทำให้จบนะฮะเพราะถ้าทำไม่จบมันก็จะไม่ให้ผ่านนะฮะจะให้กลับมาทำใหม่นะฮะ ครับ ก็ต้องทำทุกเทคนิคแหละครับ smash drift donut spin นะฮะแต่อันนี้ไม่มี spin นะฮะก็โดนัท2รอบ smash นิดหน่อยนะฮะแล้วก็มากระโดดปิดท้ายนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมปล่อยให้ดู replay นะฮะเพราะว่า คงจะตื่นตาตื่นใจนะฮะต้องใช้เทคนิคเยอะมากนะฮะเรา take แล้วก็ cut กันหลายรอบมากนะฮะเทปนี้ ลำบากจริงๆกับการถ่ายทำนะครับแต่ผมยินดีนะ แนะนำนิดนึงนะครับสำหรับการทำ spin นะฮะในเทปนี้เห็นใช่ไหมครับว่าตอนที่ผมลงมาจากบนอากาศเนี่ยผมกดเบรกก่อน เสร็จปั๊บแล้วผมก็ กดเบรกมือแล้วก็ spin นะฮะจังหวะที่ spin เนี่ยเราหันท้าย คือหันข้างรถเข้าไปในตรงซอกที่ว่ามันเป็นมุมตรงนั้นแหละครับ ในส่วนของการทำโดนัทนะครับผมตีวงออกด้านนอกก่อนนะครับแล้วก็กดเบรกมือแล้วก็หมุนเข้ามาหาตัวท่อ ซีเมนต์นะครับ ก็จะเห็นเป็นทั้งภาพครับ ครับและอีกโหมดหนึ่งที่สนุกไม่แพ้กันนะครับก็คือ Gymkhana Attack นะครับ โหมดนี้จะให้อิสระในการแสดง trick ท่าผาดโผนต่างๆนะฮะได้ตามสบายนะฮะแต่ว่ามีเวลากำหนด นะครับก็คือทำยังไงก็ได้ให้ทำ trick ครบทุกอันภายในเวลาที่กำหนด นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องวางแผนแล้วครับว่า จะเอา อันไหนก่อนอันไหนทำง่ายไปก่อนอันไหนอยู่ใกล้อันไหนทำอันนั้นก่อนนะฮะ ก็เล่นหลายๆรอบเดี๋ยวก็จะชินกับสนามเองว่าเอ๊ะเราควรไปตรงไหนก่อนดี ไม่จำเป็นนะว่าจะต้องเล่นในวิธี ของคนไหนคนไหนนะฮะแล้วแต่ชอบทำอันไหนก่อนก็ทำไปเถอะครับเอาแค่ว่าเล่นแล้วรู้สึกว่าแม่งมันนะฮะ <laughs> หมดแต่รถนี่ยับเลย <laughs> โอ้ไม่ไหวจริงๆนะเทปนี้ ดูนะผลออกมาจะเป็นยังไงนะ สไลด์มาแล้วเอาละครับจะจบที่สุดท้ายด้วยการกระโดด เปลี่ยนไว้โอ้โหแม่งยับเอาเสือกไปตีน้ำนะ เอาละครับแล้วก็โหมดที่รอคอยมาถึงครับนี่คือ gymkhana ครับ gymkhana ประกอบด้วยการแสดงท่าผาดโผนทุกท่าที่สามารถทำได้ จุดหลักสำคัญของการเล่น gymkhana ให้ดีก็คือว่าต้อง เล่นท่าเนี่ยพลิกแพลงนะฮะสลับท่าไปเรื่อยๆนะครับอย่าใช้ท่าเดิมซ้ำๆนะฮะ ยิ่งทำท่าที่ เปลี่ยนไปมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้ตัวคูณได้มากขึ้นเท่านั้นยิ่งได้ตัวคูณมากก็จะยิ่งสามารถทำให้ได้คะแนนเพิ่มขึ้นมากนะฮะแล้วก็ที่ก็จะไต่ขึ้นไปเร็วนะ อย่างเช่นดริฟท์แล้วต่อด้วยการสแมัช2ครั้งอย่างเช่นอย่างเงี้ยแต่การชนในโหมด gymkhana ก็ทำให้ตัวคูณของเราเสียไปนะฮะ นะครับ เพราะนั้นระวังให้ดีนะฮะอย่าชนเป็นอันขาดนะฮะจะดีที่สุด นะครับ ทุกเทคนิคก็ตามที่ ผมพูดไปนั่นแหละว่า ต้องเริ่มจากการ drift นะครับ จะดีที่สุด แล้วก็ ยังไงก็ตามแต่ก็ขอให้ทุกคน ถ้าตั้งใจอยากจะเล่นจริงๆก็ลองซ้อมกันดูนะฮะไม่ได้ยากเกินไปและก็ไม่ได้ง่ายเกินไป นะครับ สุดท้ายนี้ก็ เจอกันได้ในหน้า Facebook ของ KruJazzGametv นะครับ
Is that, my friend? The fans are loving it, and so am I.
What a way to end the season. I can't believe how well you did. I knew I made the right choice in signing you. Congratulations.